สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะจะมาแสดง แนะนำการใช้ Korg พี หกร้อย ในโหมดของ Play Song นะครับหรือ Song Play หรือการเล่นเพลงนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับไปที่ปุ่มโหมดนะครับกด Song Play นะครับ จากนั้นไปที่หน้าจอ touch ที่ No Song นะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า Disc เหมือนเดิมครับ กดที่ Disc touch มันนะครับได้เป็นจอขึ้นมาอย่างนี้นะฮะเป็นเป็นไอคอนขึ้นมาแล้วก็หมุนวงล้อครับ ให้เป็น ยู เอส บี ครับเห็นไหมฮะมันก็จะขึ้น MIDI มา MIDI ก็คือเราโหลดไว้แล้วนะครับ touch ไปที่ MIDI แล้วก็กดเปิดครับ เพลงที่เราใส่ไว้มันก็จะขึ้นมานะครับ สมมติว่าผมจะเอาโบรักสีดำนะครับ ผมก็กด แล้วก็กด select นะฮะ จากนั้นก็มากดปุ่มเล่นครับ ตรงนี้นะฮะ ทีนี้เราจะเข้ามาเปลี่ยนเครื่องสายนะครับของ Korg เห็นไหมฮะมันมีเสียงเมโลดี้อยู่ นะครับ เห็นไหมครับมันมีเสียงเมโลดี้อยู่นะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกนะครับผมเราก็กดที่ track select ก่อนนะฮะ กดทีหนึ่งนะครับ นะฮะเสร็จแล้วก็ไปกดที่ volume นะฮะตอนแรกมันจะขึ้นอย่างนี้ก่อนนะฮะ กดที่ volume ฮะสังเกตนะฮะตัวคาราโอเกะมันจะดิ้นนะครับไฟดิสโก้มันจะดิ้นก็คือว่า เราใช้ในโหมดไหนอยู่นะฮะมันก็จะดิ้นมาอย่างนี้นะฮะ อ่า ทีนี้เราก็หาครับกดหาอีกทีหนึ่งครับอ่ากดปุ่มนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งมันก็จะเข้ามาหมวดกลอง แล้วก็ช่องแรกนะครับจะเป็นเมโลดี้ครับเราปิดเลยครับ ปิดที่ตัว P เห็นไหมฮะ อ่ามันก็จะหายไปแล้วครับ ทีนี้ เสียงเมโลดี้หายแล้วนะครับเราอยากจะเปลี่ยนกลองนะครับ คลิกที่ภาพกลองเลยครับ มันเป็นกลอง standard นะครับเอาเปลี่ยนเป็นกลอง user ดูครับ ไปที่ user dump นะครับ อ่า เห็นไหมฮะ อ่าเมื่อได้เสียงที่ต้องการแล้วกดออกครับ อ่า เสร็จแล้วอยากจะ save ไว้ใช้ก็กดนี่เลยครับ มันก็จะมี write to performance นะครับ ก็คือเราจะบันทึกได้เลยครับ แล้วก็กดออกมานะครับ เห็นไหมฮะว่า Korg PA หกร้อยเนี่ยจะ เปลี่ยนกลองเปลี่ยนเครื่องสายได้ง่ายมากนะครับ ด้วย ง่ายแบบพลิกฝ่ามือเลยนะฮะตรงนี้เราก็สามารถ Safe ไว้ใช้ได้อีกนะครับผม นะครับ ก็พิเศษนะครับจาก Korg PA หกร้อย นะครับ สภาพงามๆนะครับ จากบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีครับ ครับผมสนใจเครื่องก็ติดต่อได้นะครับผมตามที่อยู่และเบอร์โทรที่ให้มาครับ